เมืองไทยนะครับก็เป็นสยามเมืองยิ้มที่ใครๆก็รู้จัก แต่รู้หรือไม่ว่าไอการยิ้มเนี่ยมันก็สื่ออะไรได้หลายแบบนะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้เราสยองจนแทบหัวใจวายก็ได้ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบออกไปเดินนอกบ้านในตอนกลางคืนดึกๆคนเดียวแล้วก็ อาจจะต้องเจอกับสิ่งที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ก็ได้นะฮะ มันจะเป็นเรื่องราวของนักศึกษาชายผู้หนึ่งครับ ที่เขาได้มีโอกาสรอดชีวิตมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วครับ ก็เป็นเรื่องของหนุ่มผู้หนึ่งนี่แหละ ที่เขาไปสอบติดยังมหาลัยต่างจังหวัดครับ ในเวลานั้นเองนะครับ เขาก็ได้เช่าห้องพักเล็ก ๆ อยู่กับเพื่อนคนหนึ่งทว่าเขาบอกว่าเพื่อนของเขาคนนั้นน่ะก็เป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างแปลกหน่อยครับ คือเพื่อนคนนี้นะครับมักจะเป็นคนที่ไม่ชอบออกไปไหนเวลากลางคืนฮะ เวลาจะทำการบ้านจะเรียนอะไรเนี่ยก็เรียนตอนกลางวัน เสร็จแล้วก็จะนอนในตอนพระอาทิตย์ตก ซึ่งต่างกับตัวเขามากที่มักจะชอบนอนในตอนกลางวันแล้วก็ตื่นในตอนกลางคืน แอดว่าคือเองนั่นแหละที่แปลกชีวิตนักศึกษาเขาก็ต้องตื่นตอนเช้าไปเรียนสิเฮ้ย แต่ก็เอาเป็นว่านักศึกษาคนนี้นะครับเขาก็เบื่ออย่างมากฮะ เพราะว่าหลังจากที่เขาทำรายงานเสร็จอะไรในตอนกลางคืนแล้วเนี่ยเขาก็มักจะไม่มีเพื่อนคุย ไม่เหมือนกับสมัยนี้นะที่มีมือถือเปิดเล่นมาควรควรควรหรือว่าจะฟัง FNDiary กล่อมให้หลับไปก็ได้ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เขามักจะทำในตอนนั้นก็คือ ออกไปเดินเล่นเพื่อสูดอากาศในยามค่ำคืนยังตัวเมือง ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างไกลจากหอพักนักนะฮะ และเขาก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มเรียนปีหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเลย ขณะที่เขาบอกว่าผู้คนในเมืองนี้มันขี้เซากระทั่งโจรนี่ก็หลับตอนกลางคืนนะครับ นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความประมาทขึ้นครับ เพราะว่าตีหนึ่งของวันเกิดเหตุเนี่ย ชายผู้นี้ก็ออกไปเดินเล่นตามปกติยังเมืองเลย และเขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยเมืองมันก็เงียบมากกว่าปกตินะ เขาก็เลยลองเดินไปในโซนที่มันไกลกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นโซนที่เขาเนี่ยไม่เคยมาสำรวจมาก่อน ซึ่งไอ้ตรงโซนนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับชุมชนสลัมเก่าๆอะฮะที่มีตรอกซอกซอยมากมายเลย แล้วก็มืดกว่าถนนข้างนอกด้วย ด้วยความที่ว่ามันเป็นซอยที่แออัดนะครับ บริเวณทางที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นทางแคบๆใช่ไหม แล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเขาเนี่ยไปเห็นเงาของชายคนหนึ่งตะคุ่มตะคุ่มกำลังกวัดแกว่งคล้ายๆกับรำวงอะไรอยู่ตรงปลายทาง แต่ทว่าแทนที่นักศึกษาคนนี้จะกลัวนะครับ เพราะว่าแบบเดินเข้ามาในโซนสลัมอะไรแบบนี้ใช่ไหม นายคนนี้เนี่ยก็เดินตรงไปยังทิศทางที่ผู้ชายคนนั้นเต้นอยู่ครับ โดยที่คิดว่าอีแกเนี่ยก็คงจะเป็นตาแปะแก่ๆที่แบบกงเหล้าเมาแล้วออกมาลำวงอะไรแบบนี้ละมั้ง ซึ่งระหว่างที่เขาเดินไปนะฮะ ชายผู้ที่กำลังรำวงอยู่เนี่ยก็ค่อยๆย่างมาทางเขาด้วย และเมื่อใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เห็นว่าการแต่งกายของชายผู้นี้เนี่ยมันมีลักษณะที่ค่อนข้างแปลกหน่อยครับ ก็คือเป็นการใส่สูทเก่าๆ ซึ่งอากาศตอนกลางคืนเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ร้อนเท่าตอนเช้านะ แต่นี่มันไทยแลนด์มันก็แบบอบอยู่นะ เขาบอกว่าตอนนั้นเองมันก็ร้อนขนาดที่ว่าเขาเดินใส่กางเกงบอลมายังเหงื่อออกจนแทบหำแฉะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรก็คนบ้านะก็คงใส่สูทมาเดินได้ ซึ่งเมื่อทั้งสองนี่นะครับได้เข้าใกล้กันระยะเผาขนเนี่ยชายหนุ่มผู้นี้ก็ต้องตกใจกับหน้าตาของชายผู้นี้ฮะที่มันน่ากลัวเกินกว่าการที่จะเป็นคนเมา คือเขาเรียกว่ามันเป็นคนโรคจิตซะมากกว่าครับ เพราะว่าหน้าตาของชายผู้นี้เนี่ย ก็มีดวงตาที่เบิกโพลงแล้วก็เหม่อมองจ้องฟ้าอย่างไร้อารมณ์ คอของเขานะครับก็คือมันพับแบบ 90 องศาแหงนหน้ามองฟ้าเลยฮะ ซึ่งไอ้ที่สยองที่สุดนะครับก็คือปากของชายผู้นี้เนี่ยมันฉีกยิ้มใหญ่ยาวราวกับว่าโจ๊กเกอร์ในเรื่องแบทแมนเลยฮะ คือถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเมืองไทยเป็นสยามเมืองยิ้มก็เถอะแต่ยิ้มแบบนี้นี่มันจะดูสยองเกินไปไหม ด้วยความตกใจแบบนี้นะครับนักศึกษาคนนี้ก็แบบดุ้งในใจเล็กๆแล้วแต่ก็แบบเก็บอาการกลัวเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จึงค่อยๆได้รีบจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวออกมายังส่วนที่เป็นถนนใหญ่กะว่าจะหาในโซนที่มีคน แต่ว่าคืนนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเงียบมากฮะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเดินมาในตรงโซนสี่แยกที่ให้รถผ่านนะครับ มันก็ไม่มีรถสักคันผ่านมาเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เขาก็ได้ข้ามถนนไปเนี่ยแหละ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่โซนที่น่าจะเป็นตัวเมืองฮะ เมื่อข้ามถนนมาเสร็จแล้วเนี่ย บักผู้หนุ่มผู้นี้ก็แบบเหลียวมองไปข้างหลังนิดหน่อย ซึ่งภาพที่เขาเห็นก็คือ ชายหน้ายิ้มดังกล่าวน่ะ มันได้ยืนอยู่อีกฟากถนนฮะ เท้าของเขาข้างหนึ่งเหมือนกับว่าจะก้าวลงมา แต่ก็ไม่ได้ก้าว แต่ทว่าใบหน้าของเขาเนี่ยก็ยังคงไปด้วยความยิ้มสยองอยู่เหมือนเดิมพร้อมกับคอที่พับหัก 90 องศาแล้วก็แหงนมองท้องฟ้านะฮะ แต่โอเค เขาไม่ตามมาก็ดีแล้วแหละไอ้โรคจิตอยู่ไปตรงนั้นแหละ คิดได้ดังนี้นะครับ นักศึกษาก็แบบรีบเดินทางเตรียมจะกลับหอฮะ ซึ่งพอเขาเดินไปเดินมาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครตามหลังเขามาอีก พี่แกก็เลยหันหลังกลับไปมองครับ ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลย ก็เลยถอนหายใจด้วยความโล่งอก ก่อนที่จะหันหน้ามาแล้วผมว่าโอ้โหดุ้งเลยมันมานั่งอยู่ข้างหน้าแล้ว คือเขาได้เล่าว่าไอ้ชายคนนี้นะครับ มันมานั่งคุดคู้ท่านั่งขี้อยู่ตรงริมฟุตบาทฮะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเอนหน้ามาเหมือนกับจะสบตาเขาพร้อมกับแจกยิ้มให้เหมือนเดิม ตอนนี้เนี่ยไอ้บักผู้หนุ่มมันเริ่มคิดแล้วว่าข้าจะเริ่มหาทางไหนเดินกลับหอแบบไม่ต้องให้ผ่านไอ้บ้านี่ดีเนี่ย แต่ยังไม่ทันจะคิดออกเลยนะครับไอ้ชายรำวงคนนี้เนี่ยก็เดินลุกขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็เดินย่องย่องมายังหนุ่มนักศึกษาผู้นี้ครับ คือทำท่าย่องย่องเหมือนกับไอ้การ์ตูนทอมแอนเจอรี่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าตะข่อยมีไม้ตะพดอยู่ในมือน่าจะเอาตบปากให้เลือดมากลบกันเลยทีเดียว แต่ทว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในมือนะมันไม่มีอะไรเลยนี่สิครับ เขาก็เริ่มคิดแล้วว่างั้นก็ตะโกนให้มันรู้ไปเลยว่าเฮ้ยเอ็งต้องการอะไรแบบเปล่งเสียงให้มันดังสุดขีดประมาณว่าเอ็งอย่ามากลางกับข้านะเฟ้ยอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นโจรอะไรพวกนี้มันก็จะได้กลัวนะฮะแต่สิ่งที่ออกมาจากปากตอนเขาตอนที่จะพูดมันก็คือ เฮ้ยเอ็งต้องการอะไรอะ คืออารมณ์ตอนนั้นเขาคงจะกลัวแบบเปล่งเสียงอะไรไม่ออกนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ยิ้มสยองนี้เนี่ยมันก็ได้ยินสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่านะฮะ แต่ทว่าในเวลานั้นเองเนี่ยเจ้ายิ้มสยองมันก็ได้หยุด แล้วมันก็ได้หันหน้าไปจากเขาครับพร้อมกับเดินกลับไปอีกทางหนึ่ง หนุ่มนักศึกษานะครับก็ได้แต่ยืนจ้องไอ้ชายคนนี้เนี่ยที่มันเดินห่างออกไป เงาของชายผู้นี้นะครับมันก็ค่อยๆเลือนลางเลือนลางลงเรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจจะหันหลังและก้าวเท้าเดินครับแต่พอเสียงเท้าเหยียบพื้นเท่านั้นแหละกรอก ไอ้เงาของชายผู้นี้จากที่มันเล็กๆอยู่ลิบๆนะครับมันก็หันกลับมาเสร็จแล้วมันก็พุ่งมาหาเขาเลยครับคือวิ่งไปก็รำวงไปไมค์กอดนี่เองวิ่งกลับไปชาร์จมาเลยเนี่ยเมื่อเห็นดังนี้นะครับหนุ่มนักศึกษาก็ไม่รีรอสิโกยป่าราบ และด้วยแรงอะดรีนาลีนที่หลั่งพุ่งออกมาบวกกับขี้ที่เล็ดออกมานิดหน่อยด้วยความกลัวนะครับ หนุ่มผู้นี้เนี่ยก็วิ่งมาจนกระทั่งถึงถนนใหญ่ครับที่มีรถพลุกพล่านอีกครั้งซึ่งเมื่อเขาหันกลับไปแล้วเนี่ยไอ้ชายผู้นั้นนะครับมันก็ได้จากไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยหนุ่มนักศึกษาก็ไม่รีบรีรอเลยรีบย่างเต้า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 กลับหอพักเลยครับโดยที่เลือกเส้นทางที่น่าจะมีรถแล่นผ่านเสมอเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังจะได้อุ่นใจว่าระหว่างทางไอ้ความเสียวดากมันก็จะได้มีน้อยลงบ้างแต่ถึงแม้กระนั้นก็ตามเขาก็พยายามหันหลังกลับไปมองอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็โชคดีที่ว่าเขาไม่เห็นเงาชายแก่ตะแปะรำวงคนนั้นมาอีกเลย ซึ่งหลังจากที่เขาเอาชีวิตรอดมาถึงหอพักได้เนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำเลยนะครับก็คือเอากางเกงในตัวเองไปซักฮะและเขาก็ได้มาครุ่นคิดดูว่าไอ้เรื่องที่เขาเจอเนี่ยมันคืออะไรนะฮะซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่มหาลัยกับหอพักนั้นจนกระทั่งเรียนจบปี 4นะครับด้วยการที่ยังไม่ได้นอนหลับในตอนกลางคืนเนี่ยแหละแต่ทว่าในช่วงที่เหลือเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมาเดินเล่นในตอนกลางคืนอีกเลยครับด้วยความที่ว่าไอ้หน้าตาของชายยิ้มสยองผู้นั้นเนี่ยมันยังหลอนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเขาบอกว่ามันจะเป็นหน้าตาที่ยิ้มแบบสยะนะแต่จะไม่ใช่หน้าตาที่ยิ้มแบบคนบ้ายิ้มอ่ะคือดูแล้วมันเหมือนกับเป็นคนมีสติแต่ว่ามันเหมือนกับมีมนต์สะกดบางอย่างที่พยายามจะสะกดเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่แน่นอนครับด้วยความสงสัยแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะไปโพสต์ลงเว็บบอร์ดซึ่งสมัยนั้นนะมันยังจะไม่มีแบบพวกไอ้ไลน์อะไรอย่างเงี้ยให้ถามนะมันจะเป็นพวกเว็บบอร์ดพันทิปอะไรเงี้ยเขาก็ไปโพสต์ลงกันซึ่งแรกเริ่มเดิมทีที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนหาว่าเขาเพ้อเจ้องั้นเพ้อเจ้องี้แน่เลย แต่ทว่ามันก็กลับมีคนจำนวนมากนะครับที่มาคอมเมนต์มาโพสต์อะไรต่อบอกว่าเขาก็เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันซึ่งมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายเมืองเลยนอกจากเมืองที่นักศึกษาคนนี้อยู่นะครับ ขณะที่ว่ามันมีการตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อมาหาการมีอยู่ตัวตนของชายหน้ายิ้มผู้นี้นะครับ โดยมันมีการอธิบายคร่าวๆว่าไอ้ชายแก่ยิ้มสยองที่เขาพบเนี่ยส่วนใหญ่นะครับทุกคนจะเจอในลักษณะเดียวกันเลยก็คือเป็นชายที่ตัวสูงประมาณ 170 เซนติเมตรกว่าๆครับแล้วก็มักจะพบชายผู้นี้ในตอนกลางคืนตอนเปลี่ยวๆนะครับในสภาพที่แบบว่าชายคนนี้เนี่ยกำลังเต้นแบบวอลซ์อยู่คือที่ชายคนนั้นเขาเต้นเนี่ยมันไม่ใช่รำวงนะแต่เป็นเต้นวอลซ์คือนักศึกษาหนุ่มผู้นี้เนี่ยเขาเข้าใจผิด และที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนพูดว่ามันทำให้พวกเขาเนี่ยสันหลังวาบก็คือรอยยิ้มบนหน้าของชายผู้นั้นฮะซึ่งจะเป็นรอยยิ้มแบบฉีกกว้างอย่างน่ากลัวมาก โดยหนึ่งในเรื่องเล่าของคนที่ไปพบเจอมานะครับก็เป็นเรื่องเล่าของคุณลุงสวนยางคนหนึ่งฮะที่วันนั้นเนี่ยเขาต้องออกไปกรีดยางแต่เช้ามืดแต่ทว่าพอคุณลุงผู้นี้เดินออกไปกลางถนนสักนิดหน่อยเนี่ยฮีก็ได้เจอกับยิ้มสยองเนี่ยแหละฮะเดินอยู่ตรงระหว่างทางจะไปสวนยางเลยซึ่งมันก็ชาร์จแล้วก็พุ่งเข้ามาแบบที่นักศึกษาเจอเลยแหละครับ แต่ทว่าคุณลุงรายนี้เนี่ยเขาก็วิ่งกลับมาบ้านครับแล้วก็ปิดประตูลงกลอนแล้วก็ยืนสภาพแบบช็อกหลังพิงประตูอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งระหว่างที่หลังกำลังพิงประตูอยู่นะครับคุณลุงก็เล่าว่าแกได้ยินเสียงซุบซิบเบาๆว่าเดี๋ยวข้าจะกลับมา ส่วนอีกรายนึงนะครับเขาก็เป็นพนักงานเงินเดือนครับที่ก็ได้ทำ OT จนดึกแล้วก็ขับรถกลับบ้านซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขาก็ไปจอดอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนึ่งฮะแล้วก็ได้เห็นไอ้ชายคนนี้แหละยืนอยู่ริมถนนทำท่าเหม่อมองขึ้นฟ้าฮะพร้อมกับฉีกยิ้มกว้างแต่เมื่อเขากำลังจ้องจ้องอยู่เนี่ยไอ้คอที่มันหักพับอยู่ก็ควับหันมาสบตากับชายผู้นี้ครับ เขาก็เลยต้องรีบหันหน้าหลบเลยเพราะว่ามันสยองมากครับแต่ทว่าพอเขาขับรถกลับมาถึงบ้านเนี่ยซึ่งตรงบริเวณบ้านเขามันจะเป็นแบบซอยเปลี่ยวๆฮะเขาก็ลงมาจากรถเพื่อที่จะมาไขประตูบ้านและในระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั่นเองไอ้ยิ้มสยองเนี่ยมันก็ยืนอยู่ข้างหลังรถเขาแล้วครับ และก็ต่างจากคนอื่นที่วิ่งหนีนะครับพนักงานเงินเดือนผู้นี้เนี่ยกลัวจนกระทั่งล้มตัวลงเอาดากทากถูพื้นเลย ซึ่งหลังจากที่เขาล้มลงตุบนะครับไอ้บักยิ้มสยองผู้นี้เนี่ยมันก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาครับก้มลงแล้วก็เอาตัวมาคร่อมอยู่บนเขาหลังจากนั้นก็ค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาพ่นลมหายใจนิดๆซึ่งไอ้ตอนนั้นเนี่ยลมหายใจที่เขาบอกว่ามันกระทบบนหน้าเขานะครับมันไม่ใช่ลมอุ่นๆแบบว่ามนุษย์ทั่วไปแต่ว่ามันเป็นลมแบบเย็นเยือกเลยครับพร้อมกับบอกว่า ถ้าทำงานดึกโอทีเยอะแบบนี้แล้วก็ให้อุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ FNDiary ด้วยก็ดีนะหรือว่าไปคอมเมนต์อะไรในเพจเขาก็ได้นะเพราะว่าทุกต้นเดือนในแอดเขาจะเลือกผู้โชคดีแจกรางวัลนะ หลังจากนั้นไอ้ยิ้มสยองเนี่ยมันก็ลุกขึ้นไปแล้วก็เดินจากไปครับซึ่งนั่นก็พอจะทำให้เราเดาวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะครับ ก็คือไอ้บักยิ้มสยองผู้นี้เนี่ยมันมักจะหยุดเวลาที่คนไม่ส่งเสียงอะไรนะฮะหลังจากนั้นมันก็จะจากไปเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆเผลอไปเจอมันแล้วก็อยู่นิ่งๆก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกับแค่รอยยิ้มเนี่ยมันถึงทำให้เราสยองได้ขนาดนั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับก็จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่เพื่อนๆคนเดียวหรอก เพราะว่าเรื่องนี้นะครับเขาเคยมีคนมาทำจริงจังแบบทำเป็นการศึกษาเลยนะ ว่าการยิ้มของคนเนี่ยมันมีกี่แบบฮะแล้วทำไมรอยยิ้มนี้เนี่ยมันถึงได้น่ากลัว ผลปรากฏก็คือทางผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาก็ได้จำแนกรอยยิ้มออกเป็น 19 แบบครับ โดยแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะสามารถสื่อได้แค่มากกว่าอารมณ์ด้วยนะ คือมันยังจะบอกได้ด้วยว่าไอ้คนที่ยิ้มนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโรคอะไรหรือว่ามีความเจ็บปวดอะไรที่แฝงอยู่ข้างหลังรอยยิ้ม และในบรรดารอยยิ้มทั้งหมดนะครับเขาบอกว่ารอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนได้กลัวมากที่สุดเนี่ยมันจะเป็นรอยยิ้มรูป V shape ฮะ ซึ่งจะเป็นการยิ้มกว้างๆให้มุมปากมันอยู่สูงๆนะครับ หลังจากนั้นก็เห็นฟันเยอะๆ ที่ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า grin แต่บ้านเราเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่ายิ้มอะไรนะก็คงยิ้มสยองละมั้ง ซึ่งการยิ้มประเภทนี้นะครับก็จะเป็นการยิ้มที่บ่งบอกอารมณ์โกรธแล้วก็ดีใจไว้ด้วยกันครับ ซึ่งมันเป็นอารมณ์ที่ขัดกันอย่างมากทำให้เกิดอารมณ์สับสนต่อผู้ที่พบเห็นนะฮะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าไอ้คนที่ยิ้มนั้นเนี่ยมันอาจจะโรคจิตเล็กๆ นั่นก็เลยไม่น่าแปลกใจนะครับที่ว่าตัวร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะในการ์ตูนฝรั่งหรือว่าในแอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะเลือกรอยยิ้มแบบนี้ฮะไปใส่ไว้กับพวกตัวร้ายหรือตัวพวกโรคจิตในการ์ตูนเป็นประจำเลย และอีกอย่างที่แอดคิดว่าเพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับก็คือไอ้เรื่องยิ้มสยองนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอ คือมันก็เป็นแค่นิยายสยองขวัญที่เขาได้แต่งขึ้นมานะฮะ แต่ทว่าบางคนเนี่ยก็เชื่อไปแล้วนะว่ามันเป็นเรื่องจริง ก็สบายใจได้นะครับว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีมนุษย์ยิ้มสยองแบบนี้ แต่ถ้าจะไปเดินข้างนอกตอนดึกๆ แล้วก็ระวังตัวให้ดีด้วยเช่นกัน เพราะว่าตามตรอกซอกซอยของบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่ามีอะไรที่สยองมากกว่ายิ้มสยองนะ คือบางทีมันก็มีคนถูกจับไปยิ้มจนเป็นข่าวกันเยอะแยะไปก็มีเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะฮะ และแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย